สวัสดีครับพาพี่น้องมาเก็บเห็ดปวกครับพี่น้อง นี่ก็ง่ายไปเรียบร้อยแล้วครับ ดอกงามๆครับ ขาวๆ มันก็กำลังแตกขึ้นก็มีครับ นี่ อันนี้ ก็ได้ประมาณนี้ครับทุกคน นี่แตกอีหยัง อาจจะเป็นแตกเห็ดครับมันกำลังแตกขึ้น เดี๋ยวค่อยมาแกะ นี่ครับดอกหนึ่ง อันนี้ก็น่าจะเนียนนะครับแตกๆ อันนี้เป็นลักออกตั้งแต่ตอนใดบุครับเริ่มเหี่ยวแล้ว นี่ครับ มือก็จะติดดินเนี่ยนะครับ นี่ครับทุกคนอันนี้เป็นเห็ดปวกขาวครับ ฝนก็บ่ตกครับ มันก็เลยแห้ง นี่แบบนี้ นี่ครับ บางพี่ก็เห็นอยู่ สามสี่ ดอกครับ ให้เบิ่ง เดี๋ยวมื้ออื่นมันก็จะพ่นอีกอยู่ครับ ก็ได้ประมาณนี้แล้ว นี่ครับ สิง่ายวางนี่มั้งครับ เป็นแตกๆ แตกอีกอย่าง เห็ดปวกครับ มันก็ขึ้นมายากเนี่ยครับ นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้แต่หอมหอมครับทุกคน หอมมากๆ นะครับ ได้ประมาณนี้ เอาไปใส่กับเห็ดตะไคร้ที่เราหามาเมื่อกี้ครับ เบิ่งครับทุกคน จะออกนี่ครับทุกคน เปิดมาก็เห็นเลยครับ ทางปุ่นได้เก็บครับพี่น้อง มันเริ่มแห้งแล้ว แต่อร่อยครับ ล็อตแรกของปีครับ นี่ทุกคน กดไลค์รัวๆเลยครับ เห็ดแห้งๆแต่ว่าสุดยอดครับ เพราะว่าเก็บรอบแรก มันหวานนะครับ เห็ดยังไม่ทันได้ถือฝนแบบเนี้ย ขึ้นมาได้เลย ตรงนี้ก็จะออกทั้งเห็ดปวกจิก เห็ดปวกขาวนะครับ ออกทั้งสองสามอย่างพร้อมที่เดียวกันนี่แหละครับ เดี๋ยวจะเคลียร์บางอีกอยู่ครับ อืมค่อนข้างจะหกหน่อย กีบมันครับ เกือบจะบ่ได้เก็บ เพราะว่ามันคงบ่ทันได้เห็นครับ เดี๋ยวหาเห็นที่ถ่ายเบิ่งครับคนเห็ดปวกครับนี่ครับทุกคน อืมเห็ดไอ้นี่ครับ เห็ดตะไคร้โอ้ดูครับดอกบานอืมนี่ครับ มันออกตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้ครับบ่มีไผมาหาครับนี่ครับ เห็ดตะไคร้ ที่ ออกจนเฒ่าแล้ว นี่ดอกหนึ่ง ฝั่งนู้น ออกตั้งแต่ตอนใด ไม่มีใครทราบครับ นี่ครับ นี่ครับ เก็บเลยครับ อืม นี่ครับดอกหนึ่งกำลังออก ดอกน้อยๆ นี่ครับ ใส่กระตาครับ โอ้มัน ดักออก ข้างบนมีไหม ไม่มีครับ ทุกคน มีดอกน้อยดอกหนึ่งครับ ดอกประมาณนี้ครับทุกคน กำลังปนแซ่บๆครับแต่ว่าผมพ่อทางที่ครับทุกคน ไปใส่นี้ก่อน นี่ เป็นครั้งแรกของปีนะครับทุกคน ขอเด้อแบ่งกันนะแบ่งกับขา เดี๋ยวขาไว้ให้กิน อ่ะ กินคนละครึ่ง แบ่งกันเอาเด้ออ่ะ แบ่งกันครับ กำลังแตกขึ้นครับทุกคน อืมนี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บดอกบานก่อนครับ นี่ เออเพิ่นมาลักออกตั้งแต่ตอนใดเนี่ย เอาไว้นี่ก่อน ก็จะเก็บเอาครับ พาไปหาอีก ในป่าครับว่าจะมีบ่อนะครับ ได้มานิดนึงครับ